ไปช่วยนะครับไม่
ก็คือช่วยช่วย
อ่าอย่างเช่นอย่างเช่นโรงเรือนเสียหาย
ช่วยซ่อมแซม อ่าค่ะ
พืชพันธุ์ได้รับผลกระทบได้ความเสียหายอะไรพวกเนี้ยเราก็เข้าไปทดแทนเข้าไปช่วยหาเมล็ดพันธุ์หางบหาอะไรมาซ่อมแซมมันช่วยเติมเต็มนะ
ค่ะ ค่ะ ได้ได้ข่าวว่านายกนั้นยืนหนึ่งในการเป็นผู้นำโดยเฉพาะเป็นนายกเทศมนตรีตำบลบ้านหลวงมาถึงเกือบหกสมัยแล้วนะคะ
ครับ
ตรงนี้มีหลักการดำเนินการอะไรคะทำไมถึงครองใจประชาชนในพื้นที่มายาวนานขนาดนี้
ก็สิ่งที่สำคัญที่สุดผมคิดว่าแก้ปัญหาประชาชนนะครับ
ค่ะ
อ่า คือสิ่งไหนที่ประชาชนต้องการเราก็เข้าไปแก้ไขให้ได้ แต่ถ้าว่าแก้ไขปัญหาได้เนี่ยผมคิดว่าความความพึงพอใจของพี่น้องประชาชนนี้ มันมันคงตอบสนองแน่นอน
ค่ะ
นะครับ
ถ้าถ้าคิดเป็นครัวเรือนนี้ทั้งหมด
ทั้งหมดมี สามพัน กว่าครัวเรือนครับ
สามพันกว่าครัวเรือนถ้าเป็นประชากรก็
อ่า ประชากร หนึ่งหมื่นสามพัน กว่า
หนึ่งหมื่นสามพันกว่าคนก็ถือว่าไม่น้อยนะคะที่จะต้องปกครอง
ครับเป็นค่อนข้างเยอะนะครับ
ค่ะ
สามร้อยสิบหก ตารางกิโลเมตรพื้นที่รับผิดชอบนะครับ
อืม คือทุกพื้นที่นายกเรียกว่ารู้ทุกจุดนะคะ
ครับก็ไปทุกชุมชนเพราะว่าแต่ละบ้านเนี่ยมันมีหย่อมบ้านอีก
อืม
นะครับ ท่านน่าจะรวมทั้งหมดน่าจะประมาณสามสิบกว่าหย่อมบ้าน
แล้วแล้วในส่วนของโครงการเทศบาลมีอะไรที่จะเป็นโครงการเด่นๆ เหมือนตามรอยพระราชดำริที่จะเกิดขึ้นใหม่มีไหมคะ
โครงการของเทศบาลเนี่ย
ค่ะ
ในพื้นที่เนี่ยจริงๆแล้ว เราขอขยายพื้นที่ให้กับราษฎรอย่างเช่นเมืองอางอย่างเช่นขุนยะเนี่ยแต่ก่อนไอ้โครงการหลวงยังไปไม่ถึง
ค่ะ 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 อืม
ผมก็ทำหนังสือ ขอให้โครงการหลวงเนี่ยขยายพื้นที่ส่งเสริม
ค่ะ
นะครับ ขยายพื้นที่ส่งเสริมให้ราษฎรเพื่อมีอาชีพมีความอยู่ที่ดีขึ้น
ค่ะ
เราก็ทำร่วมเราเนี่ยทำเรื่องขอแล้วก็ทางกระทรวงขยายพื้นที่ให้กับราษฎรในในบริวารในพื้นที่โครงการหลวงอินทนนท์ก็เลย ชุมชนแถวนั้นก็ก็มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นที่ทางเราเราทำร่วมร่วมกับโครงการหลวงเนี่ยก็มีแต่ก่อนไม่มีอะไรสักอย่างตอนนี้มีอาชีพมีถนนมีไฟฟ้า
อืม
มันเป็นไอ้ความอยู่ดีคือดีของพี่น้องประชาชน
ค่ะ
แล้วก็อันเนี้ยก็ถือว่า สืบเนื่องจากเนื่องมาจากโครงการพระราชดำริ
ค่ะ
นะ
แล้วหัวใจในการดำเนินการหลักการในชีวิตในการทำงานของพ่อเอ่อของท่านนายกอะค่ะ อยากได้สักหนึ่งข้อ ที่เป็นคติประจำใจในทุกๆวันนี้ค่ะ
ก็ความจริงเนี่ยในในในการทำงานของผมเนี่ยก็ถึงการเสียสละ
ค่ะ
เพื่อประโยชน์สุขของพี่น้องประชาชนในพื้นที่รับผิดชอบของตำบลบ้านหลวงครับ
ค่ะ ค่ะ งั้นก่อนที่จะจบใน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 ทั้งหมดนี้นะคะ อยากให้ท่านนายกได้พูดถึง องค์ในหลวงรัชกาลที่เก้าที่ได้ประทานเกี่ยวกับเรื่องพระราชดำริมาให้และทำให้ชุมชนของเราต้องบอกว่ากินดีอยู่ดีขึ้นนะคะ
ครับผม คือในพื้นที่ รับผิดชอบของตำบลบ้านหลวงเนี่ยเกี่ยวกับ พระองค์ท่านเนี่ยที่เคยเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ย ในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยก็เสด็จมาที่ดอยถนนนี้บ่อยครั้งนะครับซึ่งว่าแต่ก่อนมันมีปัญหาในเรื่องของฝิ่นในเรื่องของพื้นที่ความยากจนเนาะ
ค่ะ
ท่านก็มา แล้วก็ เยื่อเยือพี่น้องประชาชน
ค่ะ
ในราษฎรใน ดอยอินทนนท์เนี่ยแล้วก็แนะเนียนทำเรื่องของ
ค่ะ
หลักๆก็คือที่ผมเห็นเนี่ยธนาคารข้าว คือแต่ก่อนเนี่ยชาวบ้าน
อืม
ไม่พอกินนะเรื่องข้าวเนี่ยขาดขาดแคลนเรื่องข้าวเขาก็ตั้งมาตั้งพระราชทานธนาคารข้าวให้
ค่ะ
แล้วก็ส่ง ส่งเสริมเรื่องกาแฟนะกาแฟต้นแรกที่ดอยอินทนนท์นะครับก็ต้นทุกวันนี้ก็ยังอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่งเสริมให้ชาวบ้านปลูกกาแฟ
ค่ะ
เลิกปลูกฝิ่นเพื่อที่ความเป็นอยู่ดีขึ้นหลังจากนั้นมันก็ขยายนะครับขยายโครงการไปเรื่อยๆแล้วความเป็นอยู่ของพี่น้องเนี่ยก็ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆท่านนั้นเราเราไปดูว่าตรงไหนที่มีโครงการหลวงตั้งอยู่เนี่ยตรงนั้นจะเจริญมากทุกพื้นที่เลย
ค่ะ เจริญนะคะ ค่ะ
เพราะว่ามีหน่วยงานทุกหน่วยงานมารวมศูนย์อยู่ตรงนั้น
แล้วนายกรู้สึกยังไงกับท่านนะคะ
ก็ ถ้าถ้าไม่มีพระองค์ท่านมาช่วยเนี่ยผมเชื่อชุมชนตรงนั้นก็จะลำบากมาก
อืม
เพราะว่ามีปัญหาเรื่องของ
และในส่วนตัวท่านเองอะค่ะ
ก็ผมเองเนี่ยผมชอบแล้วก็สนับสนุนเต็มที่อยู่แล้วที่พระองค์ท่านช่วยให้เรา
ค่ะ
มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นและได้อยู่ดีกินดีของทุกวันนี้
ค่ะ
ก็สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนะครับที่
ค่ะ
ท่านทรงเมตตาพี่น้องประชาชนและราษฎร
ค่ะ
ชาวไทยภูเขาอย่างมากขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะนี่คือท่านนายกเทศมนตรีตำบลบ้านหลวงนะคะคุณก่อชิ เพชรไพรพนาวัลย์นะคะ
ครับผม
วันนี้ทางรายการ Change into Magazine ต้องขอบคุณเป็นอย่างสูงค่ะที่ให้เกียรติในการมาสัมภาษณ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ